ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผมก็วันนี้ก็มาช่วยเหลือ เป็นสะพานบุญนะครับ ขายผลไม้ให้คุณปู่ทองคำนะครับ ผมกลับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลยได้มาถ่ายน้องเดือนแรม แล้วก็คุณลูกนะครับ น้องดาวเรืองนะครับ ผมแล้วก็คุณปู่ทองคำนะครับ ผมนี่ครับ นี่ก็เป็นน้องแป้งนะครับ ผม เป็นสมาชิกครอบครัวของคุณปู่ทองคำนะครับ ผมคุณปู่ก็จะเดินทางกลับบ้านวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ อีกอาทิตย์ข้างหน้านี่แหละครับ ผมก็ วันนี้ก็ได้มาเป็นสะพานบุญช่วยเหลือคุณปู่ทองคำในการผลขายผลไม้ให้คุณปู่นะครับ ผม ผมยังก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ ผมที่ร่วมอนุโมทนาบุญ ช่วยเหลือในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมไม่ว่าจะ คะแนนในการเดินทางหรือกำลังใจทุกๆ สิ่งทุก ๆ ประการนะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุก ๆ ท่านที่ ร่วมอุดหนุนผลไม้ ช่วยเหลือ ปู่ทองคำกลับบ้านนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เอ็นดูคุณปู่ทองคำแล้วก็ครอบครัวของคุณปู่นะครับ ผมในการเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์วันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ผม ก็วันนี้ก็ได้มาถ่ายครอบครัวของคุณปู่ทองคำนะครับ แล้วก็น้องเดือนแรม และก็ น้องดาวเรืองก็กำลังหลับอยู่นะครับ ผม น้องดาวหลับอยู่นะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ดาวเรืองหลับอยู่ ก็ นี่ก็คุณแม่นะครับ คุณแม่ใจดีนะครับ น้องเอ่อเดือนแรมนะครับ ก็ดีใจนะครับที่มาเห็นน้องดาวเจริญเติบโตพัฒนาการของน้องก็ เจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เคยมาทำคลอดให้กับน้องดาวเรืองนะครับ ผมตั้งแต่น้องคลอดนะครับ ผมก็มาทำคลอดให้ มาช่วยเหลือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ช่วยเหลือกัน นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ได้มาช่วยเหลือขายผลไม้ให้กับคุณปู่ คุณปู่ทองคำนะครับ กลับจังหวัดสุรินทร์บ้านตะกลางนะครับ ผม ก็วันนี้ก็เป็นสะพานบุญนะครับ ผมฝากแม่แม่ เอฟ ซี Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตาม ให้กับช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ น้องใหม่อาจจะไม่มีเจ้าเบบี้ไม่มีตัวเล็กที่จะเป็นที่ดึงดูด หรือเป็นคอนเทนต์ที่น่ารักอย่างช่องหลาย ๆ ช่องที่มีตัวเล็กนะครับ ผมแต่ก็พยายามที่จะ ทำหรือถ่าย YouTube ให้ พอที่จะ เลี้ยงชีพตัวเองไปก่อนนะครับ ผม ก็แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ เอ่อ Subscribe หรือว่า เอ็นดูน้องใหม่ก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็น้องดาวเรืองก็กำลังหลับอยู่นะครับผมหลับอยู่แล้วก็คุณแม่ก็นี่ครับคุณแม่เดือนแรมนะครับผม ส่วนนี้ก็คุณปู่นะครับ คุณปู่ทองคำ นะครับผมนี่ก็น้องแป้งนะครับผมอยู่ที่จังหวัดระยองเส้นทางไปบ้านช้างนะครับอำเภอบ้านช้างจังหวัดระยอง วันนี้ก็ทิ้งน้องใหม่ไว้ที่บ้านนะครับผมเราก็มาช่วยเหลือ ครอบครัวของคุณปู่จริงๆแล้วเราก็เป็นญาติกันนะครับผมก็ช่วยเหลือกัน เอ่อ ผมกับเอ่อ เอ่อครอบครัวของคุณปู่นี่ก็เคย อยู่ด้วยกันเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมานะครับเป็นญาติกัน แล้วก็เคยทุกอย่างเราช่วยเหลือกันตลอดนะครับผมเราก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้บอกบุญและก็ช่วยเหลือ ในการขายผลไม้ให้กับคุณปู่นะครับผมได้กลับบ้าน ก็สามารถอัปเดตติดตามข่าวคราวหรือ ทาง Facebook ได้นะครับผมปู่ทองคำนะครับหรือเพจ Facebook ของคุณปู่ทองคำนะครับผม นี่ครับผม ก็ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่ กำลังเข้ามาติดตามน้องใหม่ด้วยนะครับผมก็ฝาก Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม เอ็นดูน้องใหม่อีกสักเชือกด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะครับผมผลไม้ที่เราขายก็ ช่วยเหลือคุณปู่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมเราก็ช่วยเหลือกันไปนะครับผม วันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับผม ก็ ขอบพระคุณพี่จินตนาสุรพงศ์ขอบพระคุณพี่โสรยา ขอบพระคุณพี่กันทิมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณแม่คนรักช้าง ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งท่านนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพี่อิสรีด้วยนะครับผมพี่อิสรีนะครับผมขอบคุณพี่เมย์พี่อิสรีแล้วก็แม่คนรักช้าง แล้วก็พี่สรยานะครับผมพี่จินตนาสุรพงศ์แล้วก็พี่กันทิมาแล้วก็ผู้ใหญ่ ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับผม ขอให้บุญกุศลนะครับอนุโมทนาบุญครั้งนี้นะครับผมผมก็ขออนุมาอนุโมทนาบุญร่วมกับทุกๆท่านด้วยนะครับผม ขอให้บุญกุศลช่วยเหลือทุกๆท่านจงประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในหน้าที่การงาน สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ